ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร อาจเป็นเพราะความประมาทจึงเป็นเหตุให้กระบี่ของเหวินเหรินอูซวงโดนกระแทกจนหลุดออกจากมืออีกครั้ง ในทุกๆครั้งที่เหวินเหรินอูซวงยืนกรานที่จะกลับไปสู้ เธอก็จะต้องพ่ายแพ้ให้กับชิงสุยในทุกๆครั้ง หรือว่าเจ้าบรรลุในระดับเทวเซียนเทียน เหวินเหรินอูซวงมองไปทางชิงสุยอย่างขุ่นเคืองและถามออกมา ข้าเองก็เพิ่งจะบรรลุเมื่อไม่นานมานี้ เหวินเหรินอูซวงรู้สึกว่ามันนั้นเกินความจริงไปมาก เด็กหนุ่มคนนี้อายุยังไม่เกิน17เลยด้วยซ้ำแล้วตรรกะใดกันจะสามารถอธิบายเรื่องที่เด็กหนุ่มอายุ16บรรลุระดับเทวเซียนเทียนได้ แถมชายคนนี้ยังเป็นทั้งผู้ฝึกตนเทวเซียนเทียนและยังเป็นผู้ให้ผลเสริมความว่องไวถึง2ผล ข้าขอแสดงความยินดีด้วยถ้าผู้อื่นรู้ว่าเจ้าบรรลุในระดับเทวเซียนเทียนแล้ว ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะต้องเอาหัวกระแทกกับฝาผนังจนตายอย่างแน่แท้ แม้กระทั่งตัวข้ายังรู้สึกอิจฉาเจ้าเลย ฮ่าฮ่าเจ้าเคยสัญญากับข้าว่าจะรอคอยข้าอีก10 ปีแล้วถ้าหากข้าสามารถบรรลุในระดับเทวเซียนเทียนได้ เจ้าจะยอมทำตามคำของข้า ชิงสุยแสดงท่าทางราวกับเป็นหมาป่าที่หิวโหย เหวินเหรินอูซวงเองยังคงตกตะลึง แน่นอนข้ายังคงจำได้เพียงแค่คิดข้าก็ขำไม่ได้ข้าเคยบอกว่าข้าจะรอเจ้าอีก10 ปี แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถเข้าถึงมันได้ภายใน10 ปีไม่สิต้องเรียกว่าเพียงครึ่งปีเท่านั้น ข้าไม่รู้ว่าข้าควรเรียกคนอย่างเจ้าว่าอัจฉริยะหรือปีศาจร้ายกันแน่ เหวินเหรินอูซวงยิ้มอย่างประหลาดใจในขณะที่เธอมองมาทางชิงสุย มันคงจะเป็นการดีที่สุดถ้าหากข้าให้เจ้าเรียกข้าว่าสามี ชิงสุยถูดมูกและกล่าวอย่างจริงจัง เจ้าคนพาลข้าเคยสัญญาก็จริง แต่เจ้าก็ต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน จากนั้นมันก็แล้วแต่ข้าว่าจะตกลงหรือไม่ เหวินเหรินอูซวงตกตะลึงในขณะที่เธอก้มหน้าลงและพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสุขและคำกล่าวโทษ ชิงสุยทำได้เพียงยิ้มและไม่พูดอะไรต่อ อีกทั้งเขายังเล่าต่ออีกว่าปราณเทวะเซียนเทียนของเขานั้นหาใช่สีขาวน้ำนมดังคนทั่วไปและตอนนี้จึงเป็นโอกาสดีที่เขาจะถามเธอเกี่ยวกับมัน ชิงสุยรีบโคจรพลังปราณสีเหลืองออกมา อู่ซวงเหตุใดพลังปราณเทวะเซียนเทียนของข้าถึงต่างกับผู้อื่นหวนเหรินอูซวงจ้องมองไปยังพลังปราณสี่เหลี่ยมแผ่นดินที่อัดแน่นขณะที่เธอพิจารณาสักพักหนึ่ง เธอก็นึกสิ่งหนึ่งขึ้นได้และกล่าวออกไปว่าข้าคิดว่ามันต้องเป็นพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุดินพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุดิน เจ้าหมายความว่าพลังปราณของผู้ฝึกตนเทวะเซียนเทียนก็ถูกแบ่งออกเป็น5ธาตุเช่นนั้นหรือชิงสุยตระหนักถึงธาตุทั้ง5ที่ประกอบด้วยโลหะไม้น้ำไฟและแผ่นดินเหวินเหรินอูซวงยิ้มและกล่าวว่า เจ้าช่างเป็นคนพาลที่โชคดีจริงๆพลังปราณเทวะเซียนเทียนของคนส่วนใหญ่จะไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยกับธาตุทั้งห้าเช่นพลังปราณของตัวข้าเองนั้นก็ไม่ถูกจัดอยู่ในองค์ประกอบธาตุทั้งห้า จะมีก็เพียงแต่เคล็ดวิชาในระดับตำนานหรือที่สูงกว่าเท่านั้นที่จะสามารถแบ่งแยกพลังปราณให้ออกเป็นธาตุทั้งห้าได้ชิงสุยตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดที่พูดถึงระดับตำนานจากลำดับพลังของเคล็ดวิชาจะเรียงจาก ระดับโฮ่เทียนระดับเซียนเทียนระดับตำนานและระดับเทพเจ้าซึ่งมันจะถูกแบ่งแยกในแต่ละขั้นได้อีกเป็นขั้นหวางขั้นมายาขั้นปฐพีและขั้นสวงสวรรค์ซึ่งตัวของชิงสุยเองนั้นก็ไม่รู้สึกแปลกใจเลย ถ้าหากเคล็ดวิชากายาบรรพกาลจะถูกจัดอยู่ในระดับที่เหนือกว่าตำนานมันจึงเป็นเครื่องยืนยันที่ดีและมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขขึ้นอย่างมากลักษณะของพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุดินนั้นเป็นอย่างไร ชิงสุยยิ้มแล้วถามเหวินเหรินอูซวงในเรื่องที่เขาไม่เข้าใจธาตุแต่ละชนิดในปราณเทวะเซียนเทียนนั้นจะมีลักษณะพิเศษเป็นของตัวเองลักษณะพิเศษของธาตุโลหะนั้นคือความแหลมคมส่วนสำหรับธาตุไฟนั้นคือการโจมตี ส่วนสำหรับธาตุน้ำนั้นคือความยืดหยุ่น ส่วนสำหรับธาตุไม้คือการฟื้นฟู และสำหรับธาตุดินคือความแข็งแกร่งและการป้องกัน หวนเหรินอูซวง เดินไปหยิบดาบไม้ที่ตกอยู่และอธิบายอย่างช้าๆข้ารู้เรื่องลักษณะของธาตุพื้นฐานทั้งห้าอยู่บ้างแต่ความพิเศษเกี่ยวกับมันละชิงสุยอยากรู้ข้อมูลพิเศษและวิธีใช้พลังของมัน พลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุดินจะช่วยเพิ่มการป้องกันทางกายภาพให้แก่ร่างกายของเจ้าสองเท่าและมันยังสามารถลดความรุนแรงและการโจมตีที่เกิดจากพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุเดียวกันได้ครึ่งหนึ่ง ยามเมื่อเจ้าต้องเผชิญกับศัตรูหมายความว่าพลังปราณเทวะเซียนเทียนของเจ้าหากปะทะกับคู่ต่อสู้ที่มีพลังปราณเช่นเดียวกัน ผลกระทบที่เกิดจากพลังปราณของคู่ต่อสู้จะลดลงครึ่งหนึ่งในขณะที่เจ้าเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เจ้าเข้าใจหรือไม่ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องดีใจที่ได้ยินเรื่องเหล่านี้ หวนเหรินอูซวงกล่าวอธิบาย แน่นอนแต่ยังมีธาตุที่เหลือให้ตั้งสี่ธาตุมันจะดีกว่านี้ถ้าหากข้าได้รู้เรื่องของมันทั้งหมดชิงสุยคิดกับตัวเอง หวนเหรินอูซวงมองไปยังชิงสุย ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการจะถามอะไรข้า แต่ข้านั้นรู้เรื่องราวของพวกมันเพียงเล็กน้อย และข้าก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวทั้งหมดนั้นให้กับเจ้าได้ หากว่ามันจะสามารถทำให้เจ้าหายเบื่อหน่ายได้ พลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุโลหะจะสามารถเพิ่มความคมให้กับวัตถุได้ มันสามารถโจมตีทะลุผ่านการป้องกันที่แข็งแกร่งได้ นอกจากนี้ความคมที่เพิ่มขึ้นนั้นสามารถเฉือนเนื้อของโลหะให้ขาดออกเป็นชิ้นๆได้ สำหรับพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุไฟ มันสามารถเพิ่มพลังการทำลายล้างของคนคนหนึ่งให้สูงขึ้นได้อย่างฉับพลันโดยการเผาไหม้ ในบรรดาธาตุทั้งห้าธาตุไฟเป็นธาตุที่ก่อให้เกิดความเสียหายได้มากที่สุด ส่วนการโจมตีจากพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุน้ำจะทำให้ผู้ใช้มีความต้านทานที่เพิ่มขึ้นถึง 30% และลดการใช้พลังปราณเทวะเซียนเทียนลงครึ่งหนึ่ง มันจึงเป็นธาตุที่สามารถใช้พลังได้ยาวนานที่สุดหวนเหรินอูซวงบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดภายในหนึ่งลมหายใจ แล้วพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุไม้ล่ะ ชิงสุยกระตุ้นเพื่อต้องการคำตอบ พลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุไม้นั้นจะเพิ่มความสามารถในการป้องกันอีก 30% และเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูอีก 3 เท่า โดยพลังปราณเทวะเซียนเทียนนั้นยังสามารถช่วยในการรักษาบาดแผล ซึ่งนักปรุงยาที่แข็งแกร่งมักจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ แน่นอนทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยจากทั้งหมดตัวข้าเองนั้นได้เรียนรู้เรื่องนี้เนื่องจากประวัติบันทึกโบราณธาตุทั้งห้าเหตุใดถึงไม่เป็นพลังตรงข้ามกัน ดูเหมือนว่ามันค่อนข้างจะขัดแย้งเกินไปหน่อย ชิงสุยค่อนข้างงุนงง หวนเหรินอูซวงยิ้มเล็กน้อย พลังที่ขัดแย้งกันของธาตุทั้งห้าเป็นเพียงแค่แนวคิดแต่มันไม่แน่นอนเสมอไปตัวอย่างเช่นไฟและน้ำ น้ำสามารถดับไฟได้แต่มันก็ถูกระเหยได้โดยความร้อน ดังนั้นพลังอำนาจที่สมบูรณ์ย่อมไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับความอ่อนแอและความขัดแย้ง ต่อมาชิงสุยและหวนเหรินอูซวงก็เริ่มทดลองพลังปราณเทวะเซียนเทียนธาตุดินที่ชิงสุยถือครอง และเธอยังกล่าวต่อไปอีกว่าพลังของมันนั้นจะหักเหการโจมตีของผู้ต่อสู้ แต่เดิมพลังปราณของผู้ฝึกตนเทวะเซียนเทียนทั้งสองจะไม่สามารถปลดปล่อยออกไปปะทะกันโดยตรงได้อยู่แล้วแต่หากจะต้องเผชิญกลับพลังปราณเทวะเซียนเทียนที่แฝงไปด้วยพลังธาตุไม่เพียงแต่จะไม่สามารถจู่โจมได้ คู่ต่อสู้ก็จะต้องทุกข์ทรมานกลับข้อเสียเปรียบขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกสำหรับการป้องกันทางกายภาพที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าชิงสุยไม่ได้รู้สึกสนใจในเรื่องนี้เลยเพราะหลังจากที่เขาได้บรรลุในขั้นที่4การป้องกันของร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นอีก10เท่าแล้วดังนั้นเคล็ดวิชาที่เหวินเหรินอูซวงพูดถึงก็น่าจะเป็นเคล็ดวิชาที่อยู่ในระดับต่ำสุดหลังจากนั้นอีกไม่นานเหวินเหรินอูกัวก็เดินเข้ามา มันจึงเป็นเรื่องดีที่ชิงสุยจะได้ปรึกษาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสร้างบ้านภายในเมืองร้อยไมล์เนื่องจากตระกูลชิงต้องการที่จะสร้างห้องใหม่ใกล้ๆร้านโอสถตระกูลชิง และเนื่องจากชิงสุยในตอนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างร่ำรายเขาจึงตัดสินใจที่จะจัดงานแต่งงานที่เขาได้รับมอบหมายให้ยิ่งใหญ่เท่าที่จะทำได้ท่านนาอูกวง ไม่ทราบว่าถ้าหากข้าต้องการจะซื้อบ้านเล็กๆใกล้กับร้านโอสถตระกูลชิงบ้านเหล่านั้นจะมีราคาเท่าใดกันชิงสุยมองไปทางเหวินเหรินอูซวงและถามด้วยความสุภาพฮ่าฮ่าเหวินเหรินอูซวงระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นภาพที่หาได้ยากยิ่ง เจ้าดูเหมือนว่าเจ้าพยายามจะทำให้ข้าโกรธ หวนเหรินอูกัวเรามาพร้อมเสียงหัวเราะ ข้าแค่ล้อเล่นยิ่งไปกว่านั้นเจ้าช่างดูเด็กและสวยงามขนาดนี้ เหตุใดเจ้าจะต้องกลัวเรื่องนี้อีก ข้าแน่ใจนะว่าข้าไม่ได้หยาบคายต่อเจ้าเลย เจ้ามั่นใจเถิดว่าเจ้านั้นเป็นผู้ใหญ่ที่งดงามไปด้วยความรู้ ชิงสุยดูเหวินเหรินอูกัวที่กำลังขบขันราวกับลูกท้อ เอาล่ะข้ารู้ว่าเจ้าต้องการพูดแบบนั้น ว่าแต่เจ้าต้องการบ้านไว้เพื่อสิ่งใด เพื่อซ่อนสาวงามหรือเจ้าวางแผนที่จะซ่อนใคร หวนเหรินอูกัวถามคำถามอีก3คำถามนั้น จากนั้นชิงสุยหัวอย่างขมขื่น พี่ชายของข้าคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานภายในเดือนหน้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุใด ท่านปู่ของข้าถึงมอบหมายงานนี้ให้แก่ข้า หลังจากช่วงเวลาสั้นๆเหวินเหรินอูกัวและเหวินเหรินอูซวงก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ผู้อาวุโสของเจ้าคงพยายามฝึกให้เจ้ามีความรับผิดชอบ มันเป็นโอกาสที่เจ้าจะได้ฝึกฝนเรื่องนี้ด้วยตัวของเจ้าเองหวนเหรินอูซวงหัวเราะขณะที่พูดออกมาชิงสุยถูดมูกของเขาและข้าก็ยังต้องการให้เจ้าทั้งสองคนเปิดเผยใบหน้าและเข้าร่วมงานในครั้งนี้ และข้าเองก็ยังอยากรู้ว่าหากข้าต้องการจะซื้อบ้านเล็กๆบนพื้นที่สองหมู่บริเวณที่อยู่ใกล้ๆร้านโอสถตระกูลชิงมันจะมีราคาสักเท่าไหร่มันก็คงประมาณ 350,000 แต่จริงๆแล้วข้ามีพื้นที่ที่ไม่เลวอยู่บริเวณนั้น หรือเจ้าอยากให้ข้าอบมันเป็นของขวัญแก่เจ้าหวนเหรินอูกัวยิ้มอย่างมีเสน่ห์แม้ว่าเจ้าจะเป็นคนที่ร่ำรวยเหตุใดข้าถึงอยากให้ท่านมอบของขวัญให้แก่ข้า ข้าไม่ต้องการที่จะถูกดูหมิ่นเป็นคนเต้นกินรำกินคอยเกาะคนรวยชิงสุยจ้องมองเหวินเหรินอูกัวที่ตอนนี้กำลังตกใจหากข้าจะให้มันแก่เจ้าเพื่อเป็นคำขอบคุณที่เจ้าสามารถรักษาพิษให้แก่อูซวงของข้าละ เจ้าคิดเช่นไรหวนเหรินอูกัวยิ้มขณะที่เธอจ้องมองชิงสุยโดยไม่กระพริบตาในตอนนี้เธอนั้นดูเต็มใจและจริงจังอย่างมากชิงสุยไม่อาจพูดตลกได้อีกต่อไปและกล่าวว่าข้าช่วยรักษาพิษให้กับอูซวงด้วยความเต็มใจ เจ้าควรรู้เอาไว้ว่ายังมีบางคนที่ยินดีจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนที่ข้าทำลงไปก็เพื่อความสุขเล็กๆๆๆและไม่หวังได้รับสิ่งใดกลับมาหวนเหรินอูซวงจ้องมองชิงสุยด้วยตาคู่สวย รอยยิ้มของเธอนั้นช่างน่าอัศจรรย์และดึงดูดให้ทุกคนหลงไหลแน่นอนข้ารู้เพราะข้าก็เป็นคนเช่นเดียวกับที่เจ้าว่าหวนเหรินอูกัวยิ้มตอบเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ตัวของชิงสุยเองก็รู้สึกแปลกๆและไม่เข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเหวินเหรินอูกัวถ้าเจ้าไม่เต็มใจแล้วข้าควรทำเช่นใดข้าขอยกบ้านแก่เจ้าและถ้าวันใดที่เจ้าประสบความสำเร็จ เจ้าก็สามารถมอบของขวัญที่มีค่าคืนแก่ข้าได้ เช่นหากวันใดที่เจ้าสามารถกลั้นเม็ดยาที่สามารถรักษาความยาวไว้ได้ หรืออาจจะเป็นเม็ดทองคำเซียนเทียน เหวินเหรินอูกัวกล่าวอย่างลวกๆราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลก ชิงสุยคิดบางอย่างก่อนที่เขาจะพยักหน้า ข้าขอรับข้อเสนอของเจ้าหากวันใดที่ข้าสามารถหาหรือกลั่นยาเม็ดทองคำเซียนเทียนได้ ข้าจะยกมันให้แก่เจ้าในทันที ชิงสุยยิ้มอย่างมีความสุข ถึงแม้ในตอนนี้เขาจะมีเงินมากเพียงพอที่จะซื้อบ้านสักหลังได้ แต่มันยังคงมีหลายอย่างที่เขาจะต้องใช้จ่าย ข้าจะให้อูซวงพาเจ้าไปดูอาณาเขตบ้าน เพื่อดูว่าเจ้าพึงพอใจในมันหรือไม่ หวนเหรินอูกัว ยกกุญแจดอกใหญ่ให้กับชิงสุย ชิงสุยบางครั้งตัวข้าเองก็อยากลิ้มลองรสชาติของปลาดำและเต่าของเจ้าแต่ในทุกครั้งที่ข้าปรารถนาเมื่อข้าไปหาเจ้าข้าก็ไม่เคยได้พบกับเจ้าเลย ส่วนตัวข้านั้นก็รู้สึกเขินอายเกินกว่าจะเข้าไปข้างในหวนเหรินอูซวงกล่าวพร้อมทั้งกลืนน้ำลาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ